อ๋อเขาเชียร์บอลอยู่ใต้หอครับแม่ ครับ ไม่ต้องห่วงครับงั้นผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับแม่ ไว้คุยกันใหม่ครับ ครับ สวัสดีครับ อ้าวสวัสดี
เอ้าว่าไง roommate ใหม่ เอ็งชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อโชคแล้วชื่ออะไร
ข้าชื่อแจ็คเว้ยเรียนเศรษฐศาสตร์ เอ็งเรียนคณะอะไรเนี่ย
แมทคอม
แล้วเอ็งคนที่ไหนเนี่ย
กรุงเทพแล้วแจ็คล่ะที่ไหนเหรอ
ข้าคนเชียงใหม่เจ้า
อ๋อเออแล้ว
เอ้ยเดี๋ยว เอาไว้แค่นี้ก่อนข้ารีบมีธุระด่วนต้องรีบไปรับทรัพย์แล้วว่ะ เออ เดี๋ยวพรุ่งเนี้ย ตอนเย็นๆน่ะข้าจะเลี้ยงฉลองเบสใหม่ช่วงเนี้ยข้ารวยเว้ยไปก่อนแล้วเว้ย
แล้วเจอกัน ขอบใจวะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ย ตั้งแต่ได้เองมาเป็นรูมเมทข้านะเว้ยข้าก็เล่นบอลเนี่ยจนแบบได้ตังค์ซื้อบีบีคุยกับน้องแต้วถาปัดแล้วเว้ย
เล่นบอลเนี่ยนะ
เออดิ ทำไม อะอยากได้บ้างอะดิเดี๋ยวพรุ่งเนี้ยข้าจะพาเองไปเล่น
เฮ้ยโทษทีว่ะกว่าจะหารองเท้าฟุตบอลเจอ
โอ้โหเต็มยศเลยนะเอง มาข้าไม่ได้ว่าหรอก เดี๋ยวเล่นบอลไม่ทันกันพอดี
แล้วนี่เองใส่ชุดนี้ไปเตะบอลเนี่ยนะ
เออนะเป็นไรหรอก เฮ้ยลงเลยเว้ย
อ้าวแล้วที่นี่เตะบอลได้ด้วยเหรอ
อ่ะ ใครว่าเราจะมาเตะบอลเรามาเล่นบอลกันเว้ย สวัสดีครับเฮีย วันนี้มีคู่อะไรบ้างครับ
วันนี้มีบอลโลกสาย B กับสาย C อ้าว นี่มันขาใหม่นี่ เพื่อนเองเหรอแจ็ค แล้วมันจะไปเตะบอลที่ไหนวะเนี่ย
เนี่ย คุณนำโชค มาจากกรุงเทพเฮียผมเนี่ยจะปั้นมันให้เป็นแบบเซียนพนันแล้วเนี่ยรับรองโต๊ะเฮียจริงแน่ๆเฮ้ย
ไม่มีทางหรอกเว้ย
เฮียเงินผมคู่เมื่อวานนะ
โอ้ พอเล่นได้นี่เรื่องเงินไม่เคยลืมเลยนะ แต่ที่พอเล่นเสียเป็นหนี้ลืมตลอด อ่ะไป
ขอบคุณครับ เอางี้เฮียงั้นวันเนี้ยผมขอ2 ใบแล้วกัน
หยิบเลยนะ
นี่
เอาอีกเอา
ครับ อ่ะ ไหนๆก็แต่งตัวเต็มยศละ สักหนึ่งใบนะ
จะดีเหรอวะ
เฮ้ยกลัวอะไรเรา เดี๋ยวกรุงเทพป๊อตไงวะ
อ่ะเอาก็เอา
เฮ้ยเอาไว้ หมดเวลาแล้วเฮ้ย ข้าจะได้ขอพินน้องเต้าแล้วเว้ย เงินคู่เนี่ยนะข้ายกให้เองเลยเฮ้ยขอให้เองทำบุญพรุ่งนี้ โอเคไหม
เฮ้ยขอบคุณเว้ย
เฮ้ยข้าไปละน้องแต้วน้องแต้วน้องแต้ว น้องแต้ว
โอ้ยน้องโต้น้องเต้าอย่ามุงทิ้งเบาๆได้รอการระยะการ
โอ้มาห้ามมาสนใจครับ
Tell you about Kyle's mama. Straight out of Taylor, Joey C.
Kyle's mama is a big fat bitch. She's the biggest bitch I know and she stinks like shit. Remember back in the day when she was skinny?
Yeah.
Now
เมื่อวันที่สเปนแข่งกับบราซิลป่ะ
ไม่ดูอ่ะ
เฮ้ยกี่ทุ่มวะ
5 ทุ่ม
โอ้โห
เสียดายแม่งเสมอ1-1แต่มีลูกหนึ่งไว้ตอนเลสแม่งเลี้ยงหลอกปุ๊บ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 เอาหาครบ3คน ยิงตุ้มไม่เข้า โคตรเสียดายเลยอ่ะ เฮ้ย เห็นผู้หญิงสี่คนนี้เดินมาป่ะ
โอ้โหแม่งคนกว่าวะ
คนกลางเว้ยน้องโบมนุษย์
กว่าเลย
อยากรู้ว่าทุกๆครั้งที่ส่งยิ้มมา ฉันนั้นจะคันเขินและหลบสายตาเหมือนต้นตอนแต่วันนี้ ฉันมีอะไรที่อยากให้เธอรู้ ว่าฉันพร้อม ที่จะ
มนุษย์ เฮ้ยเอามาจากไหน
รักเธอคนเดียวคนนี้จนนิรันดร์เธอคือความฝัน ที่กลายเป็นจริงเธอคือเด็กผู้หญิงที่มาแต่งตามให้ทุกสิ่งดูสวยงามและฉันพร้อมที่จะให้ หัวใจดวงเดียวดวงนี้ให้เธอครอบครองจะมีแต่เราทั้งสองจากวันนี้ ไป ไม่มีใครที่ฉัน
รอมาตั้งนาน และเพียงแค่คอยฝันไป จะมาเมื่อไร แค่สักคนที่ใจฉันใฝ่ หา มีเพียงแต่เงา ที่วันวันเดินเคียงฉันมา รอเพียงสบตา และเข้ามาต่อเติมหัวใจวันนี้ แค่เสี้ยวนาทีที่เจอ ได้พบเธอได้ทักทายเพียงได้มองแววตา จากฝัน ก็กลายเป็นมากกว่าฝัน ฝันกลายเป็นจริงขึ้นมา เมื่อในเวลานี้มีเธอทั้งคนจากฝัน ก็กลายเป็นมากกว่านั้นเมื่อเธอได้เดินเข้ามา หนึ่งคนที่มองหาไม่เคยใช่ใครแต่ใช่เธอ
หอจะปิดแล้วยังไม่กลับอีกเหรอ เฮ้ย เป็นไรเปล่าเนี่ย
โชค ข้าขอยืมเงินเองเลยดิ
ยืมมายืมได้อยู่แล้ว แล้วเองเป็นไรเปล่า
งั้น เองช่วยมาหาข้าที่โต๊ะบอลหน่อย โอ๊ย
เฮ้ย เฮ้ย แจ็ค เป็นไรเปล่าวะ แจ็ค เฮียทำไรอ่ะผมเป็นนักศึกษาอยู่เลยนะ
นักศึกษาแล้วไงวะ ไม่มีความรับผิดชอบ ผัดวันประกันพรุ่ง เพื่อนเองอ่ะ ติดหนี้ค่ามา2 เดือนแล้ว แล้วจะให้มันรับผิดชอบไงดีล่ะ ข้าคิดออกแล้ว ถ้านักศึกษาพิการ มันจะลำบากไหมวะ เอ็งว่า นิ้วโป้งสักนิ้วเนี่ย เป็นการรับผิดชอบ จะโอเคไหม
เฮ้ย จะทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงไม่ต้องยุ่ง
บ้านเมืองมีขื่อมีแปรนะเฮีย
เออนะ ข้าว่าพวกเองสองคนรักกันดีว่ะ งั้นเองก็ใช้หนี้แทนมาแล้วกันดีไหม
เท่าไหร่อ่ะ
55,000
เฮ้ยอะไรเฮีย ติดเฮียแค่40,000เองนะ
ของอย่างนี้มันต้องมีดอกเบี้ยกันหน่อยดิเฮ้ย
ผมมีหมดตัว14,000อ่ะ อีก2 อาทิตย์ผมคืนให้เฮียหมดเลย
เออ แบบนี้ดิให้หน้าคุยกันหน่อย ปล่อยมันไป
เฮ้ย เฮียงั้นผมขอหมุนก่อน4,000ได้ป่ะ
เออ แต่เร็วๆแล้วกัน ดอกเบี้ยมันโตไวนะเว้ย
เฮ้ย เป็นไรเปล่าวะ
อะไรเพื่อน ข้าทำเองเดือดร้อนเดียว
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเพื่อนกัน
แล้วเองเอาไงต่อไปวะเนี่ย
ข้าคงเล่นต่ออีกสักพักวะ
จะครบ2 อาทิตย์แล้วนะเว้ย บอลมันก็ไม่เข้า เฮียมันก็ขู่มาเนี่ย ตังค์ก็หมดอีก โอ้ย
เออนะ มันต้องมีทางแก้ดิ อะไรนักหนา
โชคเป็นอะไร ทำไมไม่รับโทรศัพท์
ไม่ได้เป็นไรทำงานอยู่
ทำงานแล้วทำไมมีเสียงฟุตบอลล่ะ
ถ้าไม่เชื่อได้ถามทำไมแค่นี้นะ
โชค
ได้แค่6,000เนี่ยนะเฮียผมซื้อมาไม่ถึง3 เดือนเอง
เล่นเอาหรือไม่เอาวะ
เออเอาก็เอา งั้นเฮียช่วยดูมอเตอร์ไซค์ข้างนอกให้ผมหน่อยดิมันได้สักเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยไปดูดิ งั้นทั้งหมดนี่ให้13,000โอเคไหม
จะกดขี่กันมากเกินไปมั้งเฮีย
งั้นกูให้14,000ขาดตัว
ไอ้เฮียมึงคิดว่ามึงเหนือกูมาก
เฮ้ยมึงเจ๋งเหรอ
พอ วัยรุ่นก็แบบนี้แหละ
เออ งั้นเงินทั้งหมดที่ผมได้ผมแทงสเปนหมดเลยนะเฮีย เฮียระวังตัวให้ดีวันนี้ผมหมดหนี้กับเฮีย โบเหรอ ที่ไหนนะ อ๋อลาสักเหรอ เดี๋ยวโชคตามไป
โชค บอกว่าเราห่างกันสักพักเถอะ
ทำไมล่ะโบ
เราไม่ชอบให้ใครมาโกหกเรา แล้วก็
แล้วอะไร
ติดการพนัน
โบว่าใครเล่นพนันโชคไม่ได้เล่น
แน่ใจเหรอโชค เมื่อกี้โบไปกินข้าวที่ตึกแถวเห็นโชคเดินออกมาแล้วมีกระดาษอยู่ในมือ มันคืออะไรเหรอ ขอโบดูหน่อยได้ไหม ไม่กล้าให้โบดูละสิ แสดงว่ามันมีจริง และนั่นแหละก็คือคำตอบว่าทำไมเราควรจะห่างกัน
โบฟังโชคก่อน โชคสัญญาโชคจะเล่นเป็นครั้งสุดท้ายเพราะมันมีเหตุผล
เหตุผลที่ต้องเล่นพนันเนี่ยนะอย่าแก้ตัวดีกว่าโชค คำสัญญามันจะมีค่าก็ต่อเมื่อ โชคทำมันได้จริงๆโชคแน่ใจแล้วเหรอว่าโชคจะทำได้
แน่ใจดีโบโชคสัญญาว่าโชคจะไม่เล่นเป็นครั้งสุดท้าย
สัญญาคำก็สัญญาสองคำก็สัญญา ถ้าโชคทำได้อะค่อยมาคุยกับโบแล้วกัน
Who put the weight of the world on my shoulders? Who put the lies in the
เฮ้ยเอาเว้ย
พี่หลงมาแล้ว
เฮ้ยมันเอาเว้ย จบได้สักทีแล้วเว้ย
เดี๋ยวข้ารีบไปเคลียร์เฮียก่อนนะเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวข้าไปด้วยดิ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเองเจ็บขาอยู่นี่หว่า
เออรีบไปรีบกลับมาเว้ย
เว้ย
โชคดีเว้ย
จบกันทีเฮียเงินที่ได้รอบเนี่ยเฮียเอาไปหมดเลย ลาก่อนเฮีย ทุย
ฮัลโหล
ครับแม่
สบายดีเหรอลูกทำอะไรอยู่เนี่ยลูก
อ๋อเพิ่งเคลียร์งานเสร็จครับแม่ช่วงนี้งานยุ่งมากเลย
ดูลูกยุ่งๆนะ เอาเป็นว่าแม่เป็นห่วง
อ๋อครับ
แล้วก็รักลูกนะ
ครับผมก็รักแม่ครับ
เฮ้ย
โชค โชคเป็นอะไรอะลูกโชค โชค โชค
โอ้โห โหอะไรวะ
ไอ้โชค เองแพ้แล้วจ่ายค่ามาเลย
โอ้ย ไอ้เฮียหน้าเลือด
ไม่เป็นไรเว้ยไว้แก้ตัวตาหน้าได้เว้ย
มา